สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีจ้ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม
น้องตาสาวลาวจ้า
น้องเหมยจ้ะ
บ่าวลาวหน่อยพักตุ้นบ่าวลาวหน่อย
สาวเล่าหน่อยครับบ่าวเล่าหน่อยครับ ผู้คนมันก็สงสัยเอ้ย ไผน้อนี่วะติ
ผู้สาว
<laughs> ลูกเป็นลูกสาวกับลูกชายนะครับผม
สาวลาวหน่อยบ่าวลาวหน่อย
ในช่วงปิดเทอมก็เลยเอาลูกมาอยู่นำนะครับ เอาลูกมา
เหรอ
เที่ยวเมืองไทยนำ มื้อนี้จะพากันกินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงกับ
เขาเล่นเขาเที่ยง
แกงปลากดเพิ่นไปซิดปลากดมาเพิ่นโทรมาถามเอาบ่ซั่นเอาตัวใหญ่ๆเด้อว่าซั่น บักใหญ่สะใจอีหลีโลละ200มาครับ
มาเลิกกินของ
ฝีมือพ่อใหญ่ลุยเองมื้อนี้ ลงมือเองเลย
เป็นเรื่องความเลิกนะ
เออลงหอดปุ่นแล้ว กินข้าวเหนียวกันข้าวเหนียวเหลือนิดนึง ข้อข้าวเหนียวดิ
กินคนที่หา
อันนี้ เฮ้ย ใส่ผักอีตูหอมๆนะครับ เนี่ย
ให้อีกหอมเอ้ยให้
หอมหินหิน ปรากฏว่า ถ้าถามว่าผู้ใดว่าให้ไปถามเนี่ยปรากฏเนี่ยมันว่า
ว่าไง
ก็เพิ่นเดี๋ยวว่าปรากฏว่าเนี่ยนะ
อ๋อ
ก็คือผู้ใดว่าดอกปรากฏนะว่า ยกนำมันทำ ต้มปลากดใส่ใบขามอ่อน
กินทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
กินข้าวเหนียวกันเพื่อความเข้มแข็ง มันเหลือแต่นี้เลยมื้อเช้า ทั้งลูกทั้งหลานล่ะ ใบเตยก็อยู่นี่แหละ กับหมู ว่ากินแล้วว่าซั่น ร้านกินต้มจำไก่ พอมันเฮ็ดสู่กิน อันนี้ปลากดนี่ ใหม่ๆเนี่ย ก็เลยเป็นเมนูกระทันหัน <laughs> เมื่อนั้นเห็นเพิ่นอันเกิดมาเนาะ ว่าเอามาตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆมาให้จักโลแน่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าโอ้ตัวใหญ่ๆเบิดแล้วเด้เหลือแต่ตัวน้อยเอาบ่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยบอกว่า เอาไว้รอบต่อไป
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรมาถามก่อนเลย เอามาเลยจัดเลย จัดอุดร
มาทั้งสั่งก่อน
<laughs>
คือมันนั่นอีเมยน้องเมย
ฮะว่าไง
ฮะพ่อคอยตีไว้สั่นเด้ <laughs> บ่ค่อยตี บ่ค่อยบ่
ไข่ ผมมีไข่ ไม่เอาไข่บ่ ตัวไข่มัน น้ำแม่ นี่หางมัน
เอ้า ผู้ใดอยากกินไข่ เอาบ่ เอา
นี่จะกินข้าวเหนียวให้เบิดก่อน ค่อยจะกินข้าวเจ้า
คนละตอน
กินยอดอัน
ค่ะ
ผักอีตู่ กับใส่ผักอีตู่ไทยหน่อยหนึ่ง ใบกะเพราน่ะ มาตัดกันนิดนึง แซ่บเลยครับ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ตอนนี้เดี๋ยว <laughs> มันกินปลาบ่เป็น
บ่ค่อยมัก
มันกินปลาบ่เป็น เด็กน้อยมันกินปลาบ่เป็น
ยำเจ๊จะได้ไหมบุ้ง ไหมบุ้งใส่ๆ ว่ะ ปลาดิน
ที่บ้านกินแต่ปลานิ่นน่ะ
อย่างเดียว
ปลานิ่นมันบ่มี ปลานิ่นบ่มีก้าง
ปลานิ่นกับปลาดุกมันบ่
คือจะอิ่มละ ที่พออันตอนไปอัน เฮ็ดงานเขาบอกให้ปิ้งปลาดุก ก็ไปปิ้งมาบ่หอมๆ เด้อ
อืม
เขาก็เลยคิด เขาก็เลยอันว่าอยากสิปิ้งปลาดุก ปิ้งกินกับข้าวเหนียว
เพิ่นปลากินเป็นเบิดทุกปลา
อืม
ได้ไปตั้งแต่ปลาอีดปลาซิวไปละไป
อืม
ปลาอีดปลาซิวปลาลูกคอกปลาเข็งปลากระเดือดปลาขาวปลาข้อปลาดุกต้มปลากระแยงปลากดต้มปลานิ่นปลาในปลาโด
เฮ้ยมึงไปใส่ดิ
ปลาไหลแห้งมากครับพี่น้องเอาปลาไหลผมจะมักเป็นพิเศษเลย
ปลาไหลเอามาเฮ็ดอะไรออม
ต้มแบบนี้ก็ได้ ต้มแบบเนี้ย
ต้มส้มอ่ะ
แม่นต้มแบบนี้ก็แซ่บต้มสูตรเดียวกันเลย
มาผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดก็ได้อ่อมก็ได้
กินไปกินมาเหลือแต่สองเฒ่าเด็กน้อยไปหมดแล้ว
มันส้มคือเอาน้ำแจ่วใส่เอาแจ่วใส่
บอกมันส้มไปเติม
เพราะ มันที่แรกมันก็พอดีแต่ว่าในแจ่วเนี่ยมันบักนาวหลาย
อืม
บ่ได้ชิมแจ่วเบิ่ง แต่ว่า
ว่าเห็ด
เอาแจ่วใส่ก็ได้บักมันมีบักพริกนะครับ
อืม เมื่อวานน้ำเจียวเห็ดอัน กินปลาหมึก
แจ่วเฮ็ดแจ่วส้มกินกับปลาหมึก
อืม
ประมาณบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เมื่อเช้าเขาบ่ได้ถ่ายคลิป แบตเตอรี่
สร้างบ่เต็มบ่
มันชาร์จไฟ บ่เต็มก็เลยบ่ปลดออกมานะครับ
เจ้าตั้งใส่ไว้ว่าอันสร้าง80%มันก็เลยฮอด80%มันก็เลยหยุด
80% มันหยุด
อืม มันก็เลยหยุด
แต่ว่าที่จริง 80% น่ะมาใส่ได้ก็ได้
อืม
ใส่แค่
ได้อยู่
80% บ่ต้องให้มันเต็มร้อย
อืม
เพื่อประหยัด
คือ
ว่าซั่นนะประหยัด ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
อืม คือตอนนั้นอันข้อยก็อัน เฮ็ดแบบจั่งซั้นน่ะเอ้า เป็นหยังมา
มันก็เบิดเร็วคือเก่า
แม่น ข้อยสงสัยเอ้า คือสร้างบ่เต็มจักเทื่อวะว่าซั้นเดะ
อืม
อิหยังมันคือบ่เต็มน้อคือโดนมา มาเบิ่ง เต็มแล้ว80%เขาเฮาแบบคือข้อยเฮาเฮ็ดคือข้อยเฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดนั่นน่ะ
อืม ฮอด80
แม่น มันก็สร้างฮอดแต่80มันก็หยุด มันก็อยู่ส่ำนั้น
เพราะของซัมซุงคือบ่ปรากฏเห็นหม้องเมนูนะ
หึ
เขาเบิ่งอยู่
มีซัมซุงก็มี
มีคือกันบ่
อืม มีคือกันแบตเตอรี่ต่ำแบตเตอรี่สูงจั่งซี้นะ
ไม่ การชาร์
อ๋อ
จให้มันหยุดอยู่แค่80จริง
มีอยู่
ๆยังข้อยบ่ได้สังเกต ทุกอย่างมันก็ดีเบิดนะครับ ทุกอย่างเขามีข้อดีแล้วก็
มีข้อเสีย
มีข้อเสียคือกัน มันจะให้เหมือนกันเบิดเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบก๊อปปี้กันเบิดทั้งเบิดทุกยี่ห้อมันเป็นไปไม่ได้ มีข้อที่ ถูกใจเฮาแล้วก็ ข้อที่ ขัดใจเฮาก็คือบ่ถูกใจก็มี แนวถูกใจแล้วก็แนวบ่ถูกใจนะครับ มีข้อดีข้อเสียทั้งหมด บางคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปทดสอบไมค์ ไมค์ซื้อมาได้โดดอะล่ะ ไมค์ราคา 300 คู่หนึ่งอะ 300 กว่าบาท แล้วบาดนี้ไปลองเบิ่งเว้ากับแข่งเสียงฝน แล้วก็ย่างเข้าในห้องก็รู้สึกถึงความแตกต่าง รู้สึกถึงความอึดอัดนะครับ
เป็นกลาง
รู้สึกถึงความอึดอัดของเสียง ก็เป็นหยังผมค่อยบ่ใช้ไมค์ตัวนั้นมาโดน ก็เพราะว่ามันอึดอัดนะครับ มันฟังแล้วมันไม่ได้ความธรรมชาติ มันบ่ได้เป็นธรรมชาติ แต่ตอนเนี้ยเสียงมันก็ว่าเป็นเวิ้งว้างเกินไปนะครับ เสียงบ่แน่นบ่แก่น เสียงรู้สึกว่าบ่โอเคสำหรับตัวนี้ ภาพคมชัดไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คมชัดใช้ได้ แต่ว่า
ภาพใช้ได้ กินไหมเจ้า ไปพอแล้ว
พอแล้วบ่
กินโลด อิ่มแล้ว
เดี๋ยวหัวจะถ่ายในหม้อยังๆ นะครับผม เอา สำหรับคลิป ผมเดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เด็กน้อย เด็กน้อยไปแล้ว
กินอิ่มไปหมดแล้ว
ก็คือกินอิ่มก็ <coughs> เหตุผลนะครับ เหตุผลเพราะว่าอยู่ทางพุ้นเพิ่นก็จะสอนกันแบบว่า กินข้าวเนี่ย จานของเจ้าของต้องเก็บไปล้างนะครับ เก็บไปล้าง อย่าให้มันญาดผู้อื่นนะครับ แต่ผู้ที่จะล้างทั้งเบิด เมี้ยนพาข้าวทั้งเบิดก็คือคนที่กินอิ่มทีหลัง มีสี่ถ้วยห้าถ้วยก็ต้องล้างทั้งเบิด ไม่ใช่ว่าล้างแต่เฉพาะถ้วยของตัวเอง ชามของตัวเอง ก็อันนั้นก็คงจะอยู่ที่ผู้ที่สอนคือกันนะครับ ผู้ที่สอน ไป ว่าไป แล้วบาดนี้ก็กินอิ่มแล้วก็ถ้ามาเมี้ยนซอยกัน ยามเพิ่นกินอิ่มเบิดจั่งซี้ มันจะเป็นสองขยักนะครับ ก็คือว่าถ้าว่าล้างของเจ้าของแล้วเปิดอาลาด ปัดดากไวๆ เพิ่นก็บ่ได้ห่วงว่าสิมาปัดมากวาดมาหยังจั่งซี้ มันก็เป็นการสอนขยักที่สอง ยังไม่บอกนะครับ มันต้องบอกทั้งขยักที่สองนำ บอกว่าเพิ่นกินอิ่มแล้วอะ หามาเมี้ยนเด้อบาดนี้ มันต้องเป็นแบบนั้น อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม กินข้าวกับต้มปลาดุก สวัสดีครับ
สบายดี
เอ้า ปลาดุกว่าซั่น ปลากดซั่นนะ <laughs>
โอ้ย